ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กันใน channel NICKWIWAT R15 นะฮะ ผมจะขอเล่าเหตุการณ์ที่ผ่านมาก่อนหน้านี้นะฮะ <laughs> คือผมเนี่ยลืมเสียบไมค์นะฮะแล้วก็ขับมาตอนนี้260 กิโลเมตรฮะ เราจะไปไหนกันเราจะไปชลบุรีนะครับเราออกมาตั้งแต่6 โมงเย็นนะครับตอนนี้3 ทุ่มเราขับมาได้260 กิโลเมตรนะฮะวันนี้ผมก็ จะไปชลบุรีเพราะว่าใกล้วันเกิดแฟนผมแล้วนะฮะเราจะหายตัวไปเซอร์ไพรส์แฟนกันนะครับ ตอนนี้แฟนผมก็โทรหาแล้วนะแต่ว่าผมบอกว่าผมหลับนะฮะตั้งแต่5 โมงเย็นจนถึง3 ทุ่มนะผมก็ยังไม่ได้ติดต่อกลับนะ เดี๋ยวเราไปเจอแฟนผมกันตอนเช้าของพรุ่งนี้กันเลยทีเดียวนะฮะไม่รู้ว่าเขาจะโกรธผมหรือว่าดีใจที่ผมไปหาหรือยังไงเดี๋ยวเราก็ต้องไปดูกันอีกทีนะฮะผมมาอยู่ชุมพรที่อำเภอท่าแซะนะฮะขับมา260 กิโลนี่คือการพักครั้งแรกนะครับเติมน้ำมันไป2รอบนะครับตอนนี้ เติมน้ำมันรอบแรกที่บางสวรรค์210 บาทแล้วก็รอบที่270 บาทนะครับเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะเดินทางกันต่อนะฮะ ก็วันนี้ที่ผมขับมาก็ผมก็ไม่ได้รีบนะครับขับมาเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเวลาผมมีเหลือเฟือนะ <laughs> คือแฟนผมเลิกงาน8 โมงเช้านะครับเขาเข้างาน2 ทุ่มนะครับ ซึ่งผมรีบออกมาตั้งแต่6 โมงเย็นนะฮะ ซึ่งเวลาในการเดินทางของผมก็มีทั้งหมด14 ชั่วโมงนะผมไม่จำเป็นต้องรีบเลยนะ3 ชั่วโมงนะฮะ ผมขับได้260 กิโลนะฮะเมื่อกี้ผมพักไป10 นาทีนะฮะแล้วก็ตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางต่อนะฮะ เอาละท่านผู้ชมเราขับรถมา379 กิโลเมตรแล้วนะตอนนี้ก็น่าจะอยู่ในเขต ประจวบคีรีขันธ์นะครับ แต่ไม่รู้ว่าอำเภอไหนนะ ไม่รู้เขาตรวจอะไรนะตอนนี้เวลากี่โมงแล้วเนี่ย ตอนนี้ 4 ทุ่ม 20แล้วนะฮะเอาละท่านผู้ชมตอนนี้เราขับมา 403.8 กิโลเมตรแล้วนะฮะตอนนี้เราอยู่ที่แยกเกาะหลักนะฮะ ก็ใกล้ถึงในตัวเมืองประจวบคีรีขันธ์แล้วนะฮะ400 ก็มาเกือบครึ่งทางแล้วเนาะ ตอนนี้เวลา 4 ทุ่ม 38 นาทีนะเดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับ อันนี้ก็เป็นการขับรถกลางคืนของผมครั้งแรกนะแบบ ระยะทางไกลขนาดนี้นะนี่ผมขี่มา400 กว่าโลแล้ว ก็ถามว่าเมื่อยไหมก็ มันไม่ค่อยเมื่อยนะ ถ้าไม่มีกระเป๋าเนี่ยกระเป๋ามันดึงหลังนะ แล้วมันก็เมื่อยนิดนึงนะก็มีง่วงบ้างนะครับแต่ว่า ถ้าเราไม่อยากง่วงให้เราคิดแบบนี้ <laughs> เราเคยไม่นอนแล้วเราขับรถหรือเปล่า ก็คือมันผมก็เคยนะแต่เพราะว่า บางทีก็ ไปเที่ยวงานเขาดาวมาแล้วก็กลับตีสองตีสามเนี่ยจากพัทยาถึงบ้านบึงตีสี่เนี่ย ก็มันก็ไม่เหมือนกันหรอกนะฮะ95เต็มถังครับ
95เต็ม
เติมน้ำมันครั้งที่3 170 บาทเหมือนกันนะครับ เติมเท่าปั๊มก่อนเลยนะ 6.8 ลิตร ลิตรละ25 บาทนะ ก่อนหน้านี้ลิตรละ26เดี๋ยวไปหานะครับ ก็เหลืออีกประมาณ440 โลประมาณนี้นะ 4 ทุ่ม 46แล้วนะ <laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่ปรานบุรีประจวบคีรีขันธ์แล้วนะเรากำลังจะเข้าสู่เพชรบุรีแล้วนะครับผม เขาเรียกว่าเพชรบุรีไม่ใช่เพชรบุรีเรียกให้ถูกด้วยนะครับผม เรียกเพชรบุรีตลอดเลย <laughs> ขนาดว่าเพชรบุรีนะครับ ผมเมื่อยไหล่มากเลยตอนนี้ 471 กิโลแล้วนะครับ เวลาก็ 5 ทุ่ม 24แล้วนะเดี๋ยวก็เที่ยงคืนแล้วเที่ยงคืนปุ๊บแฟนผมก็พักกินข้าวนะไม่รู้ว่าเขาจะโทรหาผมอีกหรือเปล่านะ โทรมา5 สายตั้งแต่ตอน2 ทุ่มก็ไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่นะไม่รู้ว่าคิดว่าผม หลับหรือว่าอะไรนะ ตอนนี้500 กิโลแล้วนะครับเดี๋ยวเรา จะแวะจอดปั๊มกันแป๊บหนึ่งนะครับ ผมจะฉี่โซ่ด้วยนะครับเพราะว่าวิ่งมา500 กิโลแล้ว เผื่อทีโซ่มันอาจจะแห้งหรือ ฉีดหล่อลื่นสักหน่อยหนึ่งนะ ตรงนี้แล้วกัน ผมมาฉีดโซ่เฉยๆนะไม่ได้มา ตอนนี้เวลา 5 ทุ่ม 45แล้วนะครับ แฟนผมโทรมาอีกแล้วครับ <laughs> ตอนนี้มันจะเป็นเวลาพักของเขาแล้วนะ เฮ้ยเธอเขาหลับอยู่ เนี่ยมันสั่นเนี่ยมันไม่ได้ยินเสียงเนี่ยเห็นไหม เขารับสายไม่ได้นะ เอาละตอนนี้ใกล้เที่ยงคืนแล้วนะผมอยู่ไหนแล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> ไม่รู้ว่าเข้าเขต เพชรบุรีหรือยังนะ เพชรบุรีไม่ใช่เพชรบุรี โอ้ยผมก็ แฟนผมโทรมาอยากรับมากเลยครับ <laughs> แต่รับไม่ได้นะเราต้องทำตามแผนต่อไปนะ <laughs> ผมเองก็คิดถึงเธอเหมือนกันนะเนี่ย เอาละตอนนี้เราอยู่กันที่ห้วยตะแปดอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะครับผม ทำไมผมต้องมาติดไฟแดงตรงแยกนี้ทุกทีเลยนะมากี่รอบกี่รอบ <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ตอนนี้เวลา 5:56 แล้วนะเอาละท่านผู้ชมตอนนี้เราขับมา522กิโลแล้วนะ ตอนนี้เวลาเที่ยงคืนนะครับ ผมเหลือเวลาอีก เกือบ8ชั่วโมงในการขับ300กิโลเนี่ยนะ <laughs> เวลามันเยอะไปหรือเปล่าวะ แต่ก็ดีนะฮะถ้าถึงก่อนก็ ถึงก่อนก็ดีแล้วไปอยู่ไหนวะ <laughs> ไม่รู้อะไปก่อนแล้วกัน เที่ยงคืน40นาทีแล้วนะผมปวดฉี่แล้วว่ะเฮ้ย เติมน้ำมันด้วยเลยดีกว่านะครับเพราะว่าเหลือ3ขีดอีกแล้ว95เต็มถังครับ ปั๊มที่4 170 บาทอีกแล้ว เราเติม170 บาทมา3ปั๊มแล้วนะ <laughs> แล้วก็ปั๊มแรก210 บาทนะครับ ตอนนี้เที่ยงคืน42แล้วนะ ง่วงแล้วเฮ้ยง่วงจังเลยเว้ย เอาละท่านผู้ชมตอนนี้เราน้ำมันเต็มถังแล้วนะตอนนี้ผมต้องการที่จะเปิด GPS นะแต่ว่าผมต้องเปิดเน็ตนะเดี๋ยวเรามาดูว่า แฟนเราจะทักมาหรือเปล่านะผมว่าต้องทักมา บานเบอร์แน่ๆเลยนะ เปิดเน็ตแล้วครับ ตอนนี้เขาไม่คิดว่าเรามานะฮะเขาบอกว่าตื่นแล้วโทรหาเขาด้วยนะครับ เอ้าชิบหาย ชิบหายเร็ว โทรมาทำไมเนี่ย โอ้ my god ว้ายตายแล้ว ไม่น่าเปิดเน็ตเลย <laughs> ผมหลับอยู่ผมหลับอยู่ ทางนี้จะไปสมุทรสาครกรุงเทพแล้วก็ทางนู้นจะไปราชบุรีนะครับ เดี๋ยวเราจะเบี่ยงซ้ายไปนะครับผม ตอนนี้เรากำลังจะเข้าจังหวัดสมุทรสงครามนะครับเดี๋ยวผมขอถอดหูฟังก่อนนะรู้สึกเจ็บหูหมดแล้ว <laughs> เจ็บหูหมดแล้วเขาดูภาพเอาแล้วกันเนาะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ถนนพระราม2นะขับกันยาวๆเลยจ้า เอาละตอนนี้ก็เที่ยงคืนจะครึ่ง ตอนนี้จะ 1:30แล้วนะครับผม เราน่าจะถึงประมาณ 3:30แล้วมั้ง น่าจะประมาณอีก2ชั่วโมงนะครับ เอาละท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่ที่664กิโลเมตรแล้วนะฮะ ตอนนี้เวลา ตี 1:42 นาทีนะครับ เราอยู่กันที่ถนนพระราม2เหมือนเดิมนะเดี๋ยวเราจะไปตาม GPS นี่เลยนะ วันนี้เขาพามาอีกทางนึงนะปกติจะพาผมเข้าทางบางบอนตลอดเลย สงสัยมาตอนกลางคืนแล้วรถไม่ติดก็เลยให้มาทางนี้มั้ง ไม่รู้เหมือนกันแฮะ สวัสดีครับ อะไรนะครับไปชลบุรีครับผม ครับผม โอ้โหเกิดมาไม่เคยลงอุโมงค์มาก่อนเลย ตอนนี้ผมอยู่ที่แยกพระโขนงนะครับ เขาพูดตามชื่อไปงั้นเลยก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะ ชลบุรีเหลืออีกไม่ไกลแล้วนะ ถ้าถามว่าผมง่วงไหมผมบอกว่าผมไม่ค่อยง่วงนะผมโซ้ยกาแฟไป2ป๋องแล้วก็เดดดี้บูธอีกขวดหนึ่งนะตอนออกมาก็ง่วงๆหน่อยๆนะแต่ว่าโซ้ยเข้าไปแล้วก็ ไม่ค่อยง่วงเท่าไหร่เลยนะครับ พอถึงแยกบางนาปุ๊บเลี้ยวซ้ายนะครับ เย้ยเย้ยพ้น <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านบึงนะครับดูว่าจะถึงประมาณกี่โมงนะครับ ทางหลักด้านในนั้นก็ห้ามมอเตอร์ไซค์วิ่งนะฮะเราต้องมาวิ่งเส้นคู่ขนานนะครับผม ก็วิ่งตรงนี้ก็ไม่มีรถเหมือนกันนะก็สามารถขับเร็วได้อยู่ ตอนนี้เรา เข้าสู่จังหวัดชลบุรีแล้วนะครับ ถ้าตรงไปทางนู้นมันจะไปเข้าเมืองชลบุรีนะครับแต่ว่าเราไปบ้านบึงเราเลี้ยวเบี่ยงซ้ายมานะครับ คือวันนี้เราเดินทางกันไวมากนะ ปกติที่ผมเดินทางมันก็อยู่ที่ประมาณ10กว่าชั่วโมงขึ้นไปหมดเลยนะวันนั้นที่ผมเมื่อวัน ที่ผมกลับสุราษฎร์ใช่ไหมประมาณ11ชั่วโมง45นาทีคือผมขับเร็วก็จริงแต่ว่าผมพักเยอะแล้วก็พักนาน แต่วันนี้ผมจอดแป๊บเดียวแล้วก็ไปต่อแล้วก็พักน้อยด้วย250กิโลพักทีแล้วก็140พักทีหนึ่งแล้วก็ตอนนั้นปวดฉี่ไม่รู้กี่กิโลเมตรแล้วแล้วก็ไม่พักอีกเลยนะ ป่านนี้ ยังตั้งอีกเหรอ เขาจะตั้งเอาอะไรนะป่านนี้น่ะตี 3แล้วนี่ แน่นอน ผมมันเป็นคนดีอยู่แล้ว สวัสดีครับตอนนี้ผมมาถึงบ้านบึงแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลา กี่โมงดูตรงนี้ดีกว่า ตี 3 02 นาทีนะครับผม ผมออกมาจาก สุราษฎร์ธานีนะครับ6 โมงเย็นนะ ไม่ไหวจังวะ <laughs> งงมากเลย เอาละท่านผู้ชมตอนนี้ผมมาถึง บ้านบึงแล้วนะครับ ก็คือจังหวัดชลบุรีนั่นเอง โรงงานตรงข้ามนั่นก็คือโรงงานที่แฟนผมทำงานอยู่นะตอนนี้เรามาถึงชลบุรีกันเวลา ตี 3 04 นาทีนะเราออกมาจากสุราษฎร์ก็6 โมงเย็น4 นาทีก็6 โมงเย็นทุ่ม2 ทุ่ม3 ทุ่ม4 ทุ่ม5 ทุ่มเที่ยงคืนตี 1ตี 2ตี 3 9 ชั่วโมงเหรอ ก็นะก็ผมขี่รถประมาณ9 ชั่วโมงนะครับ ถึงชลบุรีนะเป็น รู้สึกว่านี่จะเป็นรอบที่เร็วที่สุดแล้วนะมันอยากมาหาแฟนแล้วแต่ว่าผมรีบออกมาตั้งแต่6 โมงเย็นนะฮะแล้วก็แฟนผมเลิก8 โมงเช้า ตอนนี้ตี 3ผมเคยเดินทางกับแฟนผมมันใช้เวลาประมาณ14 ชั่วโมง เอาอะไรกันเนอะ เนอะเอาอะไรไม่มีอะไรเลย <coughs> ผมก็เลยรีบออกมานะแต่ว่าผมดัน รีบตัวเองด้วยนะผมไม่ยอมพัก ที่ผมเลือกมากลางคืนเพราะว่า กลางคืนเนี่ยเขาคงคิดว่าผมคงหลับคงนอนอะไรเงี้ย ก็คงไม่คิดว่าผมจะมาใช่ไหมล่ะมันก็เซอร์ไพรส์ใช่ไหมล่ะเมื่อกี้ผมเข้า Facebook เห็น story เขาอันเนี้ย <laughs> คิดถึง อุ้ยหายไปละ คิดถึงเจ้าอ้วนอะไรนี่แหละ <laughs> เขาก็ไม่ได้แบบโมโหหรืออะไรนะที่ผมหายไปคือเขาก็คิดถึงนะผมก็เข้าใจนะที่เขาโทรหานะตอนนี้ตี 3ผมจะไปทำอะไรเนี่ย เคว้งคว้างมากเลยตอนนี้ จะบอกว่ามาก็ ไม่น่าจะดีนะโอ้โห8 โมง 3 4 5 4 5 6 7 8ประมาณ4 ชั่วโมงครึ่งทำอะไรเนี่ย ผมกลัวผมจะง่วงไงผมก็เลยรีบมาเพราะว่ายิ่งเวลาผ่านไปมันก็คนมันก็ยิ่งง่วงใช่ไหมล่ะไปเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนเช้านะว่าเขาจะรู้สึกยังไงที่เจอผมนะ สวัสดีตอนเช้าด้วยนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่หลังเซเว่นนะ <laughs> หลังเซเว่นที่เรามาจอดเมื่อตอนตี 3ตี 4นะฮะ เรากลัวว่าเขาจะมาซื้อของอะไรเงี้ยเราก็เลยมาแอบหลังเซเว่นนะ ตอนนี้7 โมงเช้าแล้วนะ เธอก็ยังทักข้อความมาเรื่อยๆนะบอกว่าอยู่ไหนผมเองก็ค่อนข้างรู้สึกไม่ดีนะตอนนี้ ไม่รู้ว่าเธอจะรู้สึกยังไงนะ คือเราไม่เคยหายไปไงอยู่แล้วก็หายไปทิ้งให้เขา คิดนู่นคิดนี่เอง เหลือเวลาอีก ประมาณ40กว่านาทีนะ มาเดี๋ยวเรารอกันอีกสักแป๊บหนึ่งนะ เอาละตอนนี้ผมว่าผมพร้อมแล้ว ผมยังนึกไม่ออกเลยนะ <laughs> ว่าถ้าเธอเจอเขาแล้ว เธอจะด่าเขาหรือเธอจะดีใจที่เขามาหา เขาขอให้เป็นอย่างหลังนะ <laughs> ตอนนี้ผมอยู่หน้าบริษัทแล้วนะเดี๋ยวรอเธอออกมานะครับ8 โมงแล้วผมว่าต้องมีคนไปบอกแล้วว่าผมมา ผมคิดว่างั้นนะ ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวดูอีกที2 นาทีผ่านไป3 นาทีผ่านไป4 นาทีผ่านไป <laughs> โอ้โห ลุ้นทุกนาทีแล้วนะเว้ย5 นาทีผ่านไป7 นาทีผ่านไป
พี่ฟ้า
ฮะ
มาไม่ได้บอกน้องเหรอ
สวัสดีครับเขารู้กันหมดแล้วใช่ไหมเนี่ย
ก็กูเห็นแต่ว่าน้องไม่เห็นหรอก
แล้ว มีใครบอกเขายังอ่ะ
ยัง เห็นมันเฉยๆน้องมันไม่รีบก็เลยเฉย
เขากลัวเธอคิดมากจะตายรู้ไหมเขาสบายดี
ออกมาตั้งแต่กี่โมง
อย่าเซอร์ไพรส์น้องบ่อยนะรู้เปล่า
ฮะ
อย่าเซอร์ไพรส์น้องบ่อย
อุ้ย
ของขวัญวันเกิดอยากได้เลยนะ
อืม
<laughs> ไปถือให้ด้วย เดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังนะ <laughs> เดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังที่บ้านเนาะ เธอจำ5 โมงที่เขาบอกได้ไหม
ได้
เขาบอกว่าเขานอนใช่ไหม เขาลุกขึ้นไปเก็บของตอนนั้นเลย สวัสดีครับ
กินไม่ลง โทรหานิกนิกไม่รับ โทรศัพท์ ไปกินข้าวไม่ลง
<laughs>
เดี๋ยว
เธอเอาคิวมาหน่อย
กินอะไรกันอ่ะ
ถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบคลิปแบบนี้นะฮะ 770 กิโลเมตรภายใน 9 ชั่วโมงนะฮะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อรับคลิปใหม่ๆจากช่อง NICKWIWAT R15 ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ